สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gamer Indy วันนี้เราก็จะมาต่อกันกับเกม ตอนที่ 2 ของเกม The Coma 2 ตอนที่แล้วเราก็หลุดจากโลกธรรมดามาเข้าสู่โลกมืด คือ โลกของ The Coma นะฮะ เข้าสู่ความสยองขวัญตั้งแต่ตอนที่ 2 เป็นต้นไป ตรงนี้ก็เป็นจุดเซฟให้เราบันทึกชื่อของตัวเอง ชื่อของฉันล่ะ ชื่อเป็นสิ่งสำคัญมากใน The Coma การลืมชื่อของตัวเองจะส่งผลให้ มีนาเสียสติและต้องเผชิญหน้ากับฝันร้ายของเธอใหม่อีกครั้ง ใช้ปกรณ์นำแห่งความทรงจำเพื่อบันทึกชื่อของมีนาเอาไว้ คุณสามารถเริ่มเล่นเกมใหม่จากสถานที่ที่คุณบันทึกชื่อเอาไว้ได้ คือจุดเซฟนั่นเอง แม่งบรรยากาศร้อนเชียว ลากไม้อะไรเต็มเลย เฮ้ย เหี้ย ร่างของผู้คนในทางเดินราวกับถูกหลอมขึ้นมาจากขี้ผึ้ง ท่าทางผิดธรรมชาติของพวกเขาทำให้ภาพ ที่น่าขนลุกเหลือเกิน ที่นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว ฉันกำลังฝันร้ายอยู่ใช่ไหม ตื่นสิตื่น เหี้ยอะไรอยู่บนหัวเนี่ย ซากศพอาจหล่นมาจากเพดานได้ ถ้าคุณถูกมันหล่นใส่ ค่าพลังชีวิตของคุณจะลดลง1หน่วย หากคุณถูกโจมตีโดยผีมือมรณะ คุณจะติดสถานะเลือดออก ส่งผลให้ค่าพลังชีวิตสูงสุดของคุณลดลงชั่วคราว คุณจะสูญเสียค่าพลังชีวิต1หน่วยจากสถานะเลือดออก หากคุณไม่ใช้ผ้าพันแผล อ๋อ ZL ในการย่อหลบ ต้องใช้ผ้าพันแผลพันเวลาบาดเจ็บนะฮะ จะไม่สูญเสีย ไม่งั้นก็จะสูญเสียค่าพลังชีวิตไปอย่างถาวร หลบ ZL โอเค นี่มันชั้น3มีหาอะไรไหมเนี่ย อ๋อ ที่ซื้อให้ดายอนกิน มันไม่แดกครับ เราก็เก็บไว้กินเอง ลงบันได ชั้น2มีอะไรเนี่ย แล้วกูจะไปทางไหนต่อ ไม่กล้าเดินแล้วเนี่ย มีอะไรวะ ข้างหน้า ไฟก็มืดเหลือเกิน ไฟฉายมีไหม มีแค่ไฟแช็ก เหี้ย อะไรวะเนี่ยรากไม้ปีศาจฝังตัวและเติบโตไปตามแนวกำแพงของห้องโถง โดนรากไม้ขวางไปไม่ได้ ดูแผนที่สิ อ๋อ เราต้องไปที่เครื่องหมายใช่ไหม แต่ไปไม่ได้ ก็ไปฝั่งนี้สิ ประตูนี้โดนล็อก นี่ มีอะไรอยู่ข้างหน้า อ้าว ชั้นนี้ก็ไปไม่ได้ อะไรเนี่ย ปิดไฟแช็กเปิดไฟแช็กกด Y ได้500เยนอ๋อไม่ใช่เยนวอน ลืมไปเลยว่าสัญชาติเกาหลี ขึ้นไปอีกชั้นสิ ก็ชั้น3เมื่อกี้ที่เราอยู่นี่ แล้วลงมาทำไมเนี่ย ชั้น1ชั้น2ไปชั้น1ฝั่งนู้น โอ้ย นี่ไง โดนแล้วไง เหี้ย ผ้าพันแผลผ้าพันแผล ก็ไม่มี จะเอาจากไหนวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรเนี่ย ดีว่ะ เป็นฉาก เฉยๆ ลองไปดูฝั่งนู้นดิ อ๋อไม่มี อ้าว ตันอีกบันไดนี้ ลงได้แค่ตรงกลางอย่างเดียวแน่เลย พลังชีวิตเราหายไปแล้วนะ1หน่วย อ้าวอันนี้ลงไม่ได้ ต้องไปลงฝั่งนู้นแน่เลย ศพใครนอนตายอยู่ เหี้ย ฮะ ไม่เป็นไรกูหนีก่อน เจอละถึงละเป้าหมายเรา มีใครอยู่ไหมปล่อยฉันออกไปทีใครก็ได้ขอร้องละประตูมันล็อกแน่นเลย ตรงนี้มีกระดาษโน้ตอยู่ด้วย กรุณาออกไปทางอาคารฝั่งตะวันตกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำโรงเรียน ที่ชั้น3ผ่านตรงโรงอาหารมีทางเดินไปอาคารฝั่งตะวันตกอยู่ อ้าวเหี้ย รอให้กูมานี่ อ้อมตั้งนาน เพื่อให้กูไปชั้น3อีก ไม่บอกให้กูไปชั้น3แต่แรกล่ะ เวน ต้องไปขึ้นบันไดตรงกลางเนี่ย ชั้น3โรงอาหารชั้น3ใช่ไหม ประตูนี้ก็ล็อกอีก นั่นไงโรงอาหาร ไม่กล้าวิ่งเลยไหม กลัวข้างหน้ามันจะมีอะไรหรือเปล่า บรรยากาศวังเวง จะกลับบ้านเนี่ย กูไปดาดฟ้ากระโดดตึกเลย ห้องอาหารมีอะไร มีตู้อัตโนมัติยังเปิดใช้งานได้เหมือนเดิม อ้าว มีน้ำ มี สเปรย์ มีโอฮาน่า ผู้หญิงคนนั้น ที่อะไรที่พื้น เฮ้เธอโอเคไหมเธอดูแปลกๆนะ ฉันควรจะอยู่ห่างเธอไว้สมควรแล้วล่ะ วิญญาณอาฆาตจะโจมตีขาคุณหากคุณถูกมันโจมตีจะติดสถานะเลือดออก อ๋อเหมือนไอ้ มือที่อยู่บนเพดานนะครับ กล่องพวกนี้มีตราสัญลักษณ์แปลกๆ เสบียงและอุปกรณ์เหล่านี้ได้รับการอนุเคราะห์มาจากท่านรัฐมนตรี จงนำสิ่งที่จำเป็นต่อภารกิจไปซะ มือปราบวิญญาณทั้งหลาย ฮยองเบ ใครอะฮยองเบ เหมือนกล่องจะถูกเปิดไปแล้วนะ จะมีอะไรเหลือบ้างไหมนะ ผ้าพันแผล ตอนโดนไม่มี ตอนมีไม่โดน เก็บไปก่อนปะ500 วอน มีจุดเซฟละ ขนม ครบ4ช่อง จอนี้มีอะไรแปลกๆไหม อะไรแวบๆ ประตูนี้ก็ถูกล็อกด้วยเหรอ บางทีเขาอาจจะทิ้งกุญแจสำรองไว้หลังเคาน์เตอร์ก็ได้ ฉันน่าจะลองไปหาดู อะไรเนี่ย หน้ากระดาษที่ถูกฉีกออกมา อ๋อ เก็บหน้ากระดาษพวกนี้ได้ จะไปปรากฏในบันทึก จะบอกเรื่องราวบางอย่างแก่คุณ บอกเรื่องอะไรวะ ชีวิตในกวางจูโดยซูมี ฤดูใบไม้ร่วงปี 1938 ฉันเกิดในครอบครัวที่ยากจน ชีวิตในกวางจูโดยซูมี ฤดูใบไม้ร่วงปี 1938 ฉันเกิดในครอบครัวที่ยากจน 7 ปีแรกของชีวิตนั้น พวกเราอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆในกวางจู คุณพ่อของฉันเป็นชาวนา โดยคุณแม่ทำงานที่โรงงานทอผ้า ฉันกับซูโฮ พี่ชายของฉัน ช่วยกันดูแลเรื่องงานบ้านที่คุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาทำงาน ช่วงนั้นทุกคนต่างมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ และพวกเราก็ทำมันด้วยความขยันขันแข็ง นั่นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่พวกเราก็มีความสุขและผ่านมันมาได้ เพราะพวกเรามีกันและกันเสมอ ข้อความกระดาษโน้ต คุณได้รับกระดาษโน้ตจากโรงอาหารและคีย์การ์ด อ้าว เจอคีย์การ์ดแล้ว การล่วงเวลาข้อความในกระดาษโน้ตเขียนบอกว่าเธอไปเอาคีย์การ์ดที่ห้องรักษาความปลอดภัย ในที่สุดฉันก็ได้ออกจากที่นี่สักที เผลอกินน้ำ น้ำเอาไว้ทำอะไรวะ วิ่งก่อน ก็มีแค่บนหัว กับที่พื้นใช่ไหม ผีมันมีสองแบบแค่นี้ใช่ไหม ไม่น่ากลัว ห้องน้ำมีอะไร มีใครขี้เปล่า ไม่มี อ่ะ อันนี้หลบได้การซ่อนตัวอาจช่วยชีวิตคุณได้ในสิ่ง ซ่อนตัวแต่ละแห่งมีความแนบเนียนไม่ต่างไม่เท่ากัน เลือกให้ดี ใต้โต๊ะก็ไม่เนียน ในตู้ก็เนียนหน่อย โอเค ต้องกดปุ่ม Quick Time Event เพื่อการหายใจ ถ้าผิดผีจะเจอเรา อ๋อ จะยากขึ้นถ้าเราหอบ เพราะฉะนั้นรักษาสตามิน่าไว้ให้ดี แต่เจอผีก็ต้องวิ่งเปล่าวะ ล็อก แล้วคีย์การ์ด เมื่อกี้เอาไปเปิดอะไร ล็อกหมดเลย ล็อกอีก นี่ก็ล็อก เปิดได้ละ อุ้ย ผีหัวขาด นักเรียนด้วย ใต้โต๊ะหลบได้ ปึ๊บ <laughs> เทส ไม่มีอะไรเลย ลงไปดูชั้น2สิ ล็อกไหม ล็อกอีก นี่ก็น่าล็อก ว่าแล้ว ล็อก มือที่พื้น แล้วเราเตะมันไม่ได้เหรอ ต้องวิ่งหนีมันอย่างเดียวใช่ไหม มีกระดาษอะไร วันแห่งโชคชะตาโดยซูมี วันที่ 15 สิงหา 1945 เป็นวันครบรอบอายุ 7 ปีของฉันและ เป็นวันที่ทั้งประเทศเฉลิมฉลองอิสรภาพหลังจากตกเป็นอาณานิคมของประเทศญี่ปุ่นมานานกว่า 35 ปี คุณพ่อเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมาก ที่วันเกิดครบรอบของฉันตรงกับวันนี้พอดี ส่วนคุณแม่มองว่าเขางมงาย ในช่วงปลายเดือนเดียวกัน คุณพ่อก็ประกาศจะขายบ้านและที่ดินตรงนั้น พวกเราจะย้ายเข้าโซลเพื่อ อาศัยอยู่ใกล้ๆกับฝั่งครอบครัวของคุณพ่อ เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ ฉันที่ยังเป็นเด็กตัวน้อยๆในตอนนั้นรู้สึกว่าการเดินทางเข้าเมืองใช้เวลานานเป็นชาติ พี่ชายก็เลยสอนการเป่าขลุ่ย และก็สอนตั้งแต่นั้นเป็นเรื่อยเป็นต้นมา มันจึงกลายเป็นความทรงจำที่มีค่า สำหรับซูมีนะครับ สำรวจห้องน้ำหน่อย หลบได้ทุกห้องเลย ลงไปชั้นหนึ่งดู เอ๊ะ เมื่อกี้สัญลักษณ์อยู่ชั้นไหนแล้ว ชั้นนี้ไหม อีกชั้นหนึ่งเหรอ อ๋อ อันนี้ลงไม่ได้ ต้องไปลงตรงกลาง เปิดดูก่อน ล็อก บนหัว บนหัว วิ่งกัน ล่วงมา นี่ก็ล็อก SOS เอ๊ะ เอ๊ะ มือในกระจก ไม่ออกมานะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ ไม่มีอะไร อ๋อ เอามาเปิดตรงนี้ได้นี่เอง ห้อง รักษาความปลอดภัย หน้าจอมีอะไร เฮ้ย เหี้ย <laughs> นี่มันเลือดกับศพของจริงนี่ มันเกิดอะไรขึ้น ฉันต้องโทรแจ้งตำรวจ มือถือไม่มีสัญญาณอะไรตอนนี้ ให้ตายสิ ใจเย็นไว้หาทางออก มีอะไรแวบๆ กระเป๋าตังค์นี่ เขาชื่อฮยองเบ ได้รับคีย์การ์ด อะไรเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นสเปรย์พริกไทยนะ เขาคงพยายามจะใช้มัน แต่ดูเหมือนว่ามันจะช่วยอะไรเขาไม่ได้เท่าไหร่ ฉันจะต้องใช้มันทีหลัง สเปรย์พริกไทย อ๋อ ใช้ในการหลบหนีผี เชี่ย ผีอะไรกลัวสเปรย์พริกไทย โอ้เหนือจินตนาการมาก พ่นสเปรย์พริกไทยใส่หน้าผี ผีหนี คีย์การ์ด เราได้มาแล้ว เราต้องไปเปิดประตู โรงจอดรถใช่ไหม ใช่แน่ๆเลย ลานจอดรถอยู่ข้างล่างนี่เองรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ ออกมาแล้ว นี่ อยู่ข้างล่างนี่ไหม บ้าจริงพอไฟดับคีย์การ์ดเลยใช้ไม่ได้ โอ้โห เดี๋ยวก็ไฟดับเดี๋ยวก็ไม่มีคีย์การ์ดเครื่องจ่ายไฟสำรองทางนี้ ไม่นึกมาก่อนว่าต้องมาเดินอยู่ตัวคนเดียวในที่แบบนี้ จุดเซฟ มีอะไรอยู่บนพื้น มีประตู นั่นไงแวบๆเครื่องปั่นไฟเหรอ ดูกระดาษนี่ก่อน กดผิด <laughs> ฤดูร้อนปี 1950 โดยซูมีไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าถึงเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นในฤดูร้อนปี 1950 เลยแม้แต่น้อย ทันทีที่กองทัพเกาหลีเหนือข้ามผ่านเส้นขนานที่ 38 ซึ่งเป็นเส้นแบ่งแยกดินแดนระหว่างสองประเทศ สถานการณ์ในเขตของเราก็ลุกเป็นไฟ พวกเราได้ฟังคำประกาศจากท่านประธานาธิบดีผ่านทางวิทยุ เขาแนะนำให้ประชาชนอยู่ในกรุงโซลและเชื่อมั่นในรัฐบาล ครอบครัวของฉันรู้ดีว่า ภัยร้ายต้องมาถึงโซลแน่ๆ พวกเราก็เลยรีบเก็บของทุกอย่างเท่าที่แต่ละคนจะถือไหว แล้วก็อพยพออกด้วยการเดินเท้า เราต้องเดินไปอีกฝั่งของสะพานข้ามแม่น้ำฮัน ก่อนที่มันจะถูกทำลายด้วยฝีมือของ กองกำลังทางฝั่งเรา มันเป็นการเดินทางที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของพวกเรา ความเศร้าโศกและความปวดร้าวอยู่กับเรามาตลอด จนในที่สุดพวกเราก็มาถึงปูซาน เมืองสุดท้ายที่ยังไม่กลายเป็นซากปรักหักพัง เมืองที่ซูโฮผู้ที่เป็นเด็กหนุ่มเพียง 16 ปีประกาศว่าจะเป็นทหาร ร่วมกับนักเรียนคนอื่น ฉันค้านเขาสุดหัวใจ แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ ช่องเก็บของเต็ม เก็บอะไรไม่ได้เลย เต็มหมด ไม่ได้ใช้เลย จะมีไปทำไม4ช่อง ไอ้แวบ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  นี่ดูเหมือนจะเป็นเครื่องจ่ายไฟนะ ฉันอาจจะทำให้มันเดิน กด Quick Event เหมือนมันจะได้ผลนะ
됐 다. 작동하고 있어.
ตัดคัตซีนนะ เอาแล้ว เอาแล้ว
어?
สัญญาณไม่ดีแล้วมีใครเดินเข้ามางั้นเหรอ
누가
ตอก แตก ตอก
거기 누구세요?
สวัสดีค่ะ
누구니?
ยังนิสัยดีอีกนะใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
어서 나 와.
ช่วยออกมาหน่อยได้ไหม
송 선생님?
อาจารย์ทรงเหรอขอบคุณพระเจ้า
살았 다.
หนูนึกว่าหนูติดอยู่ที่นี่คนเดียวซะอีก
저 혼자 학교에 남 겨둔 줄 알았어요.
귀염둥
ดูซิว่าสัตว์เลี้ยงของฉันเจออะไร
뭐 재미 있는 걸 찾 았나 보지? 아하,
ผู้บุกรุกอีกคนที่แอบเข้ามายังบ้านอันแสนอบอุ่นของพวกเรา
또 다 른 불 청객 이 길을 잃었 나 봐.
เอ๊ะ ดูแปลกๆนะ อย่าโผล่หน้ามานะ
크게 환영해주지 않을 수 없 지.
งั้นเรามาต้อนรับเธอเข้าโรงเรียนอย่างเป็นทางการสักหน่อยดีไหม เอาแล้ว เอาแล้ว เสียง เชี่ย หลอน เอาวิ่งหนี วิ่งหนี หลบในตู้ นึกว่าจะมีแค่นั้น ตอนนี้เราเจอ Vicious Sister แล้วครับ Sister ผู้ชั่วร้าย ฉันคิดว่าเธอน่าจะเดินผ่านไปแล้วล่ะ ต้องไปรีบไปทางลานจอดรถ มีอะไรตามหลังมา ไป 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 ไปได้ไหม ไป วิ่ง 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 อ้าว ตัดเข้าคัตซีน เยี่ย ได้โปรดหยุดเถอะ ใกล้แล้ว หลบได้ นางเอกนี่เนาะ ฉันต้องหนี จะอยู่ก็บ้าแล้ว เอ๊ะ อ้าว พระเอกขี่ม้าขาว ขี่มอไซค์ ไม่ม้าขาว ขึ้นมาสิ เร็วเข้า เธอตามเราไม่ทันแล้ว
이제 따돌린 것 같아요.
เดี๋ยวก่อน คุณเป็นใครน่ะ
잠시만요.
เข้าไปหาที่ปลอดภัยข้างในซะ
누 구신데 절 구해 주 신 거 죠?
ฉันจะล่อมันไปที่อื่นเอง
안에 들어가 서 숨어 있어.
เขาเป็นใครกันแน่นะ
난 저 녀석을 유인할게.
สถานีตำรวจทรงลึง โอเค เราก็มาถึงสถานีตำรวจแล้วนะครับ
도 대 체 누구 지?
เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอซิสเตอร์ผู้ชั่วร้าย รอบต่อๆไปคงเจอบ่อยขึ้น งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน ตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ